แมทธิวมันไปไสวะ แมทธิวแมทธิว มาหาอ้ายก่อนเร็ว
ครับ อะไรครับพี่เก่ง
ตัวว่างบ่นี่
ว่างอยู่ครับ
ไปซื้ออันบักอันนี้ให้อ้ายแหน่นะ
อะไรครับ
บักสาลี
ครับ
โอ้ มีอยู่ ไป 20 บาท
ครับ
บักสาลีเด้อ
ครับ เดี๋ยวซื้อให้ครับ
ครับผม
บักสาลี เอ๊ะ อ๋อ คิดออกแล้ว ต้องใช่แน่ๆ โอ้ย โอเค โอเค
ห่วย ก็ไปดนเถอะวะ ได้เรื่องบ่น้อนี่ บักสาลีนี่
มาแล้วพี่เก่ง ได้แล้วครับ
ฮะ
นี่ฮะ นี่
มันบ่ใช่เด้น้อง มันบ่ใช่ โอ้
เอ้า
บักสาลีแหม บักสาลี
หมากสำลีไงครับ ที่พี่เก่ง
มันบ่แม่น โอ้ บักสาลี
เอ้า
มันบักสาลีที่เขาเอาไว้ต้มน่ะแหม
ฮะ คืออะไรครับ
บักสาลี บักข้าวโพดน่ะแหมน้อง ข้าวโพด ข้าวโพดนี่แหม
แล้วพี่เก่งทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะครับ
โอ้ย เอ้า ก็แม่นที่ว่าฮู้เรื่องเนาะได้ อ้ายก็นึกว่าแต่ฮู้
ผมไม่รู้เรื่อง
สิกินจั่งใดบัดนี้ ว่าสิต้มบักสาลีให้กินนี่
กินได้ครับ
โอ้ เอ้า งั้นต้องกินเลยเด้อ อ้ายคือสิกินนำบ่ได้ดอก บักสาลีอันนี้ โอ้ น้องกูแต่ละมื้อ
หมากสำลี